ลุงตู่แกจะลากไหวไหม เชิญ
เจตนาแกจะลากนะถ้าถามว่าเจตนาแกจะลากแน่นอน
ลากแน่นอน
ถามว่าลากไหวไหมเนี่ย ลากไหวไหมนี่ การเมืองไทยมันมีหลายปัจจัยผมว่าปัจจัยที่เรา
ครับ
สัมผัสได้ก็ปัจจัยภายนอกปัจจัยภายใน
อือหือ อือหือ
ส่วนปัจจัยที่เราสัมผัสไม่ได้นี่
อือหือ
ต้องยอมรับว่ามันมีปัจจัยที่เราสัมผัสไม่ได้ว่า
อือหือ
มันก็มีมันก็มีผลเหมือนกัน ปัจจัยภายในอย่างที่พี่วัฒนาพูด
ครับ
พี่วัฒนาพูดคือปัจจัยภายในคือในพรรคร่วมของเขาเองผมเชื่อว่า คนที่พร้อมที่จะไปอยู่กับลุงตู่ ออกมาแล้วนี่พร้อมจะกลับไปนะใช่
ครับ
นะแต่ว่าปัจจัยมันที่ว่าลุงตู่เขาจะยอมงอไหมเนี่ยที่คำถามคุณดนัยถามดี
ครับครับ
โดยบุคลิกแกไม่ยอมงอ โดยบุคลิกแกไม่ยอมงอ
ครับ
เพราะแกคิดว่าแก แกมีช่องทางอื่นที่จะเดินแล้วก็สยบพวกนี้ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้
ครับ
คือปัญหา
ครับ
ปัญหาว่าแกจะบริหารตรงนี้ยังไง ถ้าแกจะยอมให้ยอมงอเพราะว่าแกให้มานานแล้ว
ครับ ครับ
นะให้มานานแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ก็คือปัจจัยภายในก็จะมีปัญหาปัจจัยภายนอก ปัจจัยภายนอกนี่ผมว่าความเสื่อมจากประชาชนจากสังคมวันนี้นี่ ปฏิกิริยาจากสังคมนี่ผมว่าเขาไม่กลัวแล้วเขาเอาอยู่ เขาคิดว่าเอาอยู่
อืม อืม
ครับเพราะฉะนั้น ก็จะมีปัญหาบ้างก็คือว่า ถ้าหากว่า พี่ตู่ยังคงบุคลิกตัวเองคือไม่ยอมงอ อุบัติเหตุมีเกิด สองช่วงคืออภิปรายไม่ไว้วางใจกับ งบประมาณ
ครับ
ถามว่าอภิปรายไม่ไว้วางใจมีสิทธิ์คว่ำไหมมีสิทธิ์คว่ำ
ครับ
ถ้าหากว่าเจรจากันไม่จบ ไม่ได้หมายความว่าฝ่ายค้านจะดีจะเด่นจะเก่งนะจะอภิปรายดีไม่ดีก็ตามปัจจัยคือเขาคุยกันรู้เรื่องไหม
ครับ ครับ
โอกาสคุยกันไม่รู้เรื่องกับรู้เรื่องนี่ผมว่าเปอร์เซ็นต์พอๆกัน
โอเค
เพียงแต่ว่า
ครับ
มันปัญหามันจะอยู่สามขยัก ทั้งอภิปรายไม่ไว้วางใจทั้งพรบงบประมาณแล้วก็ประเด็นเรื่องแปดปี
ครับ ครับ ครับ
ประเด็นเรื่องแปดปีนี่ผมเชื่อว่า
โอเค
มีการนำขึ้นสู่ศาลนี่ก็ประมาทไม่ได้
ครับ
อาจจะไปด้วยเหตุนั้นก็ได้
เป็นไปได้ทั้งหมดไพ่สามารถออกได้ทุกหน้าว่ากันอย่างนั้นเถอะถูกไหมฮะ
ได้ทุกหน้าได้ทุกหน้าเพราะว่าปัจจัยที่เรายังสัมผัสไม่ได้ก็ยังมีเยอะ
โอเคเที่ยวนี้เขาบอกว่าผู้อภิปรายที่มีวาระค่อนข้างจะส่วนตัวส่วนตัวส่งสัญญาณถึงใครก็ไม่ทราบนะ มาจากสองพรรคหนึ่งเพื่อไทยบางคน
อืม
สอง
ครับ
เพื่อชาติบางคนจริงไหม
เเพื่อไทยผมเพื่อไทยผมไม่ได้สังเกตหรือสังเกตไม่ออก
เพื่อชาติ
นะถ้ากลับไปทบทวนอีกทีก็อาจจะพบเหมือนคุณดนัยพูด นะครับแต่พรรคอื่นก็ มันมันก็เป็นที่ชัดเจนอยู่แต่ว่า
พรรคอื่นชัดเจนแล้ว
เจตนาอย่างไรไม่ทราบเจตนาอย่างไรไม่ทราบแต่ว่าโดยพฤตินัยโดยพฤตินัยที่ออกมาก็อย่างนั้นอยู่แต่เขาจะมีเจตนาอย่างนั้นหรือเปล่าไม่รู้นะ
โอเคโอเคพรรคอื่นชัดเจนแล้ว
ชัดเจนในในการแสดงออกแต่ว่าไม่ชัดเจนในเจตนาหรอกครับ